มารีวิวแกะ ถุงใส่ไม่ใช่ถุงเป็นพลาสติกห่อมานะครับ เป็นของที่สั่งมาจาก เขาเรียกว่าเต่าเปาไม่รู้พูดถูกนะ T A O B A O นะ เป็นแอปใหม่ซึ่งขายของก็เห็นโฆษณานะครับ ในอะไรอ่ะ น่าจะใน YouTube เนี่ยแหละนะ ที่เขาโฆษณาแทรกนะ มาดูนะ ว่าสินค้าที่ผมสั่งมาคืออะไรนะครับ มาแกะให้ดู ก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลย อันนี้มาจากเมืองจีนเลยนะครับผม มาจากประเทศจีน แต่ว่าจ่ายเงินก่อนนะ ผมก็โอนผ่าน Play Store อะ Google Play Store นะครับ แล้วก็เป็นการสั่งครั้งแรกในชีวิตของผม บางคนบอกกลัวจะไม่ได้ของตรงปกหรือเปล่า แต่ผมก็เสี่ยงเอา เพราะว่ามันไม่ได้ราคาสูงมากนะครับผม มีกี่ชิ้นเดี๋ยวคอยดูด้วยกันนะครับ ลองเช็คเลย นี่นี่เช่นเดิมสิ่งที่น่ากลัวคือจะมีเชื้อโรคอะไรไหมอ่ะ นี่นี่นี่ถุงนี้เดี๋ยวจะถอดแล้วก็ไปซักเลยนะ อ่ะ ดูนะครับ อันนี้วืบผมจะดึงขึ้นมานะ นี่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 โหเดี๋ยวถอดออกจากถุงพลาสติกก่อนวืบนี่เออ เขาเข้าใจทำนะ เหมือนเป็นพลาสติกที่หุ้มครอบทีหนึ่ง ปากนี่เหมือนคล้ายๆจุกนม นี่นะครับ รู้สึกว่าจะติดมาแน่น มีกี่รูเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ บอกเลยก็ได้ แล้วก็มีข้างล่างอีกสองอันนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีผู้มีอะไรในในถุงนี้ เหมือนมีตัวโน้ตมาให้ ไม่ใช่ตัวโน้ต มีคู่มือการเป่า การกด การเล่น แล้วก็น่าแล้วก็น่าจะเป็นโน้ตดนตรี อันนี้มาจากเมืองอะไรผมก็อ่านภาษาจีนไม่ออกนะตอนซื้อนะ นี่นะครับนี่เขาหมายหมายถึงน่าจะบอกวิธีการกดนะ กดให้ดูคร่าวๆนะครับ อืม โอ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องต้องไปไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไม่เหมือนกับที่เคยเรียน recorder แล้วเขาเขียน แต่ก็คล้ายๆแต่ว่ามันแบบ มีแบบเลขข้างหน้าเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะ ดูแล้วจะงงๆนะเนี่ยว่าอะไรยังไง แล้วไม่มีเส้นแบ่งกันว่า คือมันมีทั้งหมด แปด นิ้ว แปด รู อะไรอยู่บนล่างอะไรยังไงทำไมมันมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่องลงเนี่ยทำไมมันเยอะ <laughs> ใช่ไหม มันจริงๆมันน่าจะจบสักครึ่งหนึ่งแค่นี้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันต่อเลย เดี๋ยวต้องไปทำความเข้าใจนิดนึงแล้วเดานิดนึงนะครับ อ่ะต่อไป อันนี้คือขลุ่ยเขาเรียกว่า ซูนา ซูนานะครับผม ซูนา ไม่ใช่สู้หลังนะครับ ซูซอโซสระอูนอนหนูสระอา กอซูนา คือมันสะกดด้วย S U O N A นะ ที่เขาเขียนในที่ในแอป Taobao เนี่ยนะ ก็เป็นแอปก็คล้ายๆแอปใน Shopee Lazada นะครับ อันนี้ก็ ผมเห็นว่ามันเป็น คีย์ E น่าจะ E major นะ แต่เดี๋ยวตรงกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทางดนตรีสากลไหม เดี๋ยวต้องลองเป่าดูนะครับ นี่นะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าทาง E ของดนตรีพื้น ดั้งเดิมอะ ชาติพันธุ์จีนน่ะหรือดนตรีเขาเรียกว่าคลาสสิก ทางดนตรีเก่าแก่ของจีน แต่ถ้าเกิดว่าตรงกับทางสากลดีเลย เพราะผมก็จะมาใช้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มามาเป่ากับเพลงอะนะ เพราะว่ากำลังไลฟ์ ไลฟ์ใน TikTok แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำเพลงและอาจจะในอนาคตไม่แน่อาจจะไลฟ์ YouTube ด้วย แล้วก็ อาจจะเป่าทำเพลงลงในคลิปช่องสิทธิโชคเก้าที่เคยลงมาแล้วนะ ต่อไป อันนี้คือคีย์ E นะ ยังไม่เป่าให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวต้องเอาไปล้างน้ำก่อน มันเป็นพลาสติกล้างได้ เดี๋ยวไปทำความสะอาดแช่น้ำสบู่ก่อน เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆนะครับ อันต่อไปอันนี้ คีย์ D major จะเป็นอันเล็กนะ นี่นี่นี่ นะ มันเล็กกว่ากันหน่อยนึง เห็นไหมครับ อ่า ก็เห็นว่าไม่แพง สองอันนี้ สามร้อย นิดๆนะครับผม อันเล็กนี้คีย์ D ไม่รู้ใช่ D major หรือเปล่า ตรงหัวมันจะเป็นสีดำ ส่วนปากจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เหมือนเหมือนนกหวีด ต่างจากอันเมื่อกี้นี้ซึ่งเป็นเหมือนจุกหัวนม จุกดูดนม แต่มันเป็นแข็งๆนะ ไม่ใช่นิ่มๆนะ <laughs> ไอ้จุกเด็กดูดนมนั้นมันจะนิ่มๆนะ นี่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  ข้างหลังนี้ไม่มีรู อันนี้ ท่อ ท่อแป๊บพลาสติก ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเฮสลอนหรือท่ออะไรผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ พี วี ซี หรืออะไรไม่แน่ใจ แต่รู้อยู่อย่างว่าหล่นไม่แตกก็โอเคดี อย่าไปเหยียบมันหรือกระทืบแล้วกัน ส่วนอันนี้เขาบอกว่า คีย์ D Major นะ เดี๋ยวผมล้างเสร็จเรียบร้อย แล้วไว้จะมาเป่าทดลองให้ดูนะครับผมก็แอปเต่าเปา T A O B A O ได้ของตรงตามที่เลือกซื้อในแอปเขานะครับผมก็เยี่ยมแต่ว่าจะเยี่ยมไปกว่านี้ถ้ามันเป็นคีย์ทางดนตรีสากลนะครับผม ผมยังเป่าให้ดูไม่ได้เพราะว่า อ่า ต้องไปล้างก่อนนะ แต่ตอนนี้ก็คือฆ่าเชื้อโรคก่อน เพราะว่ามาจากเมืองจีนก็กลัวอยู่นะ กลัวว่าจะมีเชื้อโรคมาไหม โดยเฉพาะขลุ่ยพวกนี้เขาต้องลองเป่าอ่ะนะครับ เดี๋ยวไปแช่ แช่นานๆในไอ้นี่ ในในอ่าง แล้วก็ใส่น้ำสบู่ ส่วนอันนี้ เหมือนมันจะคล้ายเมื่อกี้เลยนะ เหมือนเขาจะบอกการจับนิ้วเหมือนกัน เหมือนกับอันขลุ่ยอันใหญ่อะ คีย์ E major แต่อันนี้ของ คีย์ D major เดี๋ยวผมต้องเขียนไว้ก่อนเผื่อว่า ผมอ่านภาษาจีนไม่ออก อันนี้เดี๋ยวเขียนไว้ข้างหลังก่อนว่าอันนี้คีย์อันเล็กคือคีย์ D นะครับ อันใหญ่นี่คือคีย์ G เอ้ยให้คีย์ G คีย์ E นะ นี่ นี่ของคีย์ E อันนี้ของคีย์ D นะครับ แต่เท่าที่ดู เหมือนกัน เหมือนจะเหมือนกันเลยนะครับ เขียนอะไรเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมนำเข้าเพิ่งส่งมาวันนี้มาจากประเทศจีน ขลุ่ยสองเรานะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ช่องริโชคอย่าลืมกดติดตามนะครับผม นี่ เอาสักนิดไหม โอ้ แต่เดี๋ยวค่อยมาเป่าแล้วกัน กลัวเชื้อโรค กลัวเชื้อโรค เพราะว่ามันก็ต้องระวังนะ สมมุติว่าเขามีเชื้อพาหะหรืออะไรต่ออะไร ทางลมหายใจที่ผ่านทางปากทางลมแม้จะเป่าออก แต่ก็อันตรายมันต้องปากสัมผัส เอาไปล้างก่อน เดี๋ยวค่อยมาเป่าให้ดูคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ